โอเค ผมรู้สึกว่างานภาพอะไรเงี้ยยังเหมือนเดิมนะ ยังเหมือนซีซั่นแรกอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ต่างคือความรู้สึกความรู้สึกที่มัน slow life slow life จริงๆอะทั้งการตบมุกหรืออะไรมันดูแบบว่าดูดูช้า ซึ่งในความหมายช้าคือถ้าเทียบกับซีซั่นแรกจะได้เห็นเลยว่าเวลาตบมุกหรืออะไรนะทุกอย่างมันจะดูเร็ว แต่อันนี้มันแบบข้างตบมุกหรือว่าอะไรดูช้าทุกอย่างดูช้าไปหมดไม่ได้เร่งรีบอะไร ดูสมกับคำว่า slow life อะแต่ที่มันดูสมกับเป็น slow life ก็อาจจะเพราะนี่แหละมั้งนะอยู่กับเป็นครอบครัวแล้วอะก็เลยอาจจะไม่ได้มากละแต่ดูจากรูปแล้วเหมือนจะมาอีกหลายคนเลย สนุกกันเนาะ โอเคหลังจากที่ได้ดูแล้วก็นั่นแหละ รู้สึกว่าทุกอย่างมันดู slow ไปหมดเลย แม้แต่จังหวะตบมุกของแม่มดก็ช้าลงไปอีกจังหวะหนึ่งซึ่งก็นั่นแหละ แต่ไม่แน่อาจจะเป็นเพราะซีซั่นก่อนนี่คือเอ่อเริ่มจากไลกะใช่ไหมไล่มาเรื่อยๆไปเรื่อยๆเริ่มมันเริ่มจากความอยากใช้ชีวิต slow life หลังจากที่ได้ใช้ชีวิต slow life มาสามร้อยปีอยู่ๆความวุ่นวายก็กูเข้ามาพร้อมกันทีเดียว มันก็เลยแบบว่าดูมีความวุ่นวายสักหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้แม่มดเราก็ได้มีลูกสาว มีลูกสาว มีมังกร มีเอลฟ์มีผี คือตอนนี้มันดูแบบเป็นครอบครัวแล้วไงเนาะ ก็เลยอาจจะดูไม่ได้วุ่นวายสักเท่าไหร่ แต่ดูจากตรง อี ดี เมื่อกี้แล้ว ซึ่งคาดว่าจะเป็น โอ พี แหละ คิดว่า <laughs> คิดว่าเดี๋ยวได้วุ่นวายเหมือนเดิม เออคิดว่าน่าจะได้วุ่นวายเหมือนเดิม แต่ขอแล้วถ้าเกิดจะวุ่นวายก็ขอให้เหมือนซีซั่นแรกแล้วกัน เพราะว่างานภาพลายเส้นโทนอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเป๊ะเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ยังทำได้เหมือนเดิมเงี้ยแหมเราเปิดมาดูพอมันไม่ไม่ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยชินนะ ส่วนเพลงก็เพราะดีนะ แต่ว่าต้องรอต้องรอฟัง อี ดี ก่อน เอ้ยเพราะที่เป็นแรปนี่เป็น โอ พี โอ พี หรือ อี ดี วะ แรปนี่เป็นของ อี ดี ดิอ๋อไม่ใช่ แรปเป็นของ โอ พี เท่านั้นแหละฮะอยากได้ความวุ่นวายครับ <laughs> เอาเป็นว่าไว้เจอกันอาทิตย์หน้า
We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go.